ก็เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับ gpx dz3 สกูตเตอร์พรีเมียมดีไซน์สปอร์ตพิกัด สามร้อย ซีซี จากค่ายไทยอย่าง gpx กับรูปภาพหลุดที่หลายๆคนได้พบเห็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กมันจึงทำให้เหล่า biker ทั้งหลายเนี่ยรอคอย gpx เปิดตัวเจ้า dz3 คันนี้ พร้อมกับตั้งมั่นว่าถ้ามาด้วยราคาที่ดีแล้วก็จะรีบเข้าเว็บและกดใบจองเลยทีเดียว ก็ได้แหละครับ ใครที่สัญญากันเอาไว้ก็ไปกดใบจองกันด้วยนะครับ เพราะว่าราคาที่เปิดมานั้นทำเอาหลายๆคนต้องขยี้ตาแล้วก็ต้องมองกันอีกรอบเลยครับว่าราคานี้จริงเดะซึ่งถ้ามาบอกราคากันตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยก็คงจะไม่มีลุ้นใช่ไหมล่ะครับ ก็นั่นแหละครับ อย่าไปลุ้นมันเลย โดยราคาวางจำหน่ายของ gpx dz3 คันนี้ในรุ่น standard วางราคามาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดร้อย บาท และในช่วงเปิดตัวมี voucher ส่วนลดมาให้นะครับ อีก หกพัน บาท เท่ากับว่าราคาจะเหลือเพียงแค่ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตราคาวางจำหน่ายปกติจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าหากได้ voucher ในช่วงเปิดตัวนะครับ อีก หกพัน บาท ราคาตัวรถจะเหลือเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น คือแค่บอกราคาเนี่ยก็เกือบจะเข้าเว็บไซต์ไปกดจองกันแล้วใช่ไหมล่ะ ตอนแรกเนี่ยผมดูหลายๆช่องนะครับ อย่างช่องลุงเองเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเปิดราคาที่ shock price แน่นอน ผมก็นั่งคิดในใจว่ามันจะช็อกได้แค่ไหนกันเชียว แต่พอมาเห็นราคาแล้วแบบ โอ้โห ช็อกหนักมากอะครับ ผมไม่คิดว่าจะทำราคามาได้ดีขนาดนี้นะ คือมันเกินคาดจริงๆครับสำหรับ สามร้อย ซีซี และเมื่อเราทราบราคากันแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากทราบอย่างอื่นต่อ ผมก็จะบอกให้นะ คือมันมีอะไรอีกหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆครับ นอกจากราคาเปิดตัว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ gpx Hyper I ขนาด สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด โดยให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง แรงม้าที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เมื่อมาบวกกับขนาดตัวรถที่ไม่ได้มีความใหญ่อะไรมากมายนะครับ แน่นอนว่ามันต้องมีความจี๊ดจ๊าดกันเกิดขึ้น และจากที่ทราบมาเจ้า dz3 คันนี้สามารถทำ top speed สูงสุดได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว สำหรับรถแว้นทรงเชงที่คิดว่าเจ้า dz3 เนี่ยมันเป็นรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วเผลอไปดันเนี่ยผมว่ามีร้องเลยนะ คือที่พูดแบบนี้เพราะว่าขนาดตัวรถเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับรถคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ในตลาดบ้านเรานั่นแหละ ตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าตัวผมชอบคอนเซปต์ประมาณนี้มากๆ กับเครื่องยนต์ที่แรงบวกกับตัวรถที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ รถฉันตัวเล็กนะ แต่ว่าฉันเครื่องใหญ่และก็แรงด้วย คืออารมณ์มันเหมือนรถหมกๆหน่อยนะครับ เวลาที่ใครมาดันเรามาจี้เราเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าฉันมีแรงที่จะสู้กับนายนะ ก็นั่นแหละครับ มันเป็นคอนเซปต์ที่ผมชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ พอเจออะไรแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบว้าวเลย และที่ว้าวไปมากกว่านี้เนี่ยก็คือเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับ คือให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะ รอบนี้เนี่ยเขามากับระบบไฟ Full แอล อี ดี รอบคันนะครับ พร้อมด้วยไฟ Daylight ด้านหน้าที่ให้อารมณ์สปอร์ตถึงใจ ไม่ว่ามองกี่มุมเนี่ยก็สวยจัดๆเลย หน้าปัดเรือนไมล์เป็น full digital แม้จะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ สีสันสวยงามแล้วก็เทียบกับสกูตเตอร์ใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยก็ยังถือว่าสวยกว่าชาวบ้านเขาอยู่ดี และที่หลายๆคนอาจจะต้องยืนยิ้มเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการวางถังน้ำมันที่วางไว้ตรงด้านหน้านะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่าแฟนคลับ gpx หลายๆคนน่าจะเป็นปลื้มนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างเจ้าโดรน หนึ่งห้าศูนย์ ก็วางไว้ใต้เบาะใช่ไหมอันนี้เนี่ยวางไว้ด้านหน้าแล้วนะครับ เปิดง่ายสะดวกต่อการเติม และที่สำคัญด้วยอานิสงส์ของถังน้ำมันที่วางไว้ด้านหน้า จึงทำให้ U-Box นั้นใหญ่มากขึ้นนะครับ คือใหญ่แบบเบิ่มๆ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้แล้วนะ โอ้โหจ้าบเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของกุญแจนะครับ ให้มาเป็นแบบ Smart Key ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Standard หรือ Sport นะครับ อันนี้เนี่ยชอบนะ เพราะว่าเป็นดีไซน์กุญแจที่สวยดีนะครับ และจากที่ดูในไลฟ์ของช่อง Payful นะครับ เขาก็มีการโชว์ด้วยนะครับ ว่าเจ้ากุญแจรีโมทตัวนี้เนี่ย มันสามารถถอดกุญแจสำรองที่เป็นกุญแจไขเนี่ย มาใช้งานในเวลาที่มันจำเป็นได้ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ เก็บสวยนะครับ ทรงสวยหรูหรามีสไตล์นะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะส่วนฟังก์ชันกระจุกกระจิกที่หลายๆคนต้องใช้งานอย่าง ยู เอส บี Charger นะครับ หรือว่าช่องเสียบชาร์จแบตมือถือหรือสมาร์ทโฟน อันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับที่ใส่มาเพราะว่าปัจจุบันนี้ทุกคนก็พกสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์ในการเดินทางหรือว่าทำกิน ผมเลยมองว่าทุกรุ่นเนี่ยก็ควรใส่มาให้แล้วนะสำหรับฟังก์ชันนี้ ส่วนระบบความปลอดภัยทั้งหลายนะครับ ก็เรียกได้ว่าให้มาแบบแจ๋วๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเบรกนะครับที่ให้มาเป็นดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังพร้อมด้วย เอ บี เอส แบบ Dual Channel ซึ่งให้ความปลอดภัยและที่สำคัญนะครับ คือให้มาได้ยังไงกับราคานี้ดีกว่านะ อันนี้แอบตกใจ เพราะว่าด้วยราคาตัวรถที่รวม voucher แล้วเนี่ยไม่ถึงแสนนะครับ ทั้งสองรุ่นเลยเนาะแต่ว่าให้ เอ บี เอส ที่เป็น Dual Channel มา อันนี้เนี่ยผมว่าเขาก็ทำถึงอยู่นะ ถ้าลองข้ามไปมองพวกค่ายตลาดต่างๆนะครับ เวลาใส่ เอ บี เอส มาให้เนี่ยราคาเองก็จะบวกไปหลายพันนะ บางรุ่นก็เป็นหมื่น มันก็เลยทำให้แปลกใจครับว่าทาง gpx เนี่ยเขาใส่มาให้ได้ยังไงนะ ในเรื่องของระบบการสะเทือนนะครับ ด้านหน้าเป็น telescopic นะครับ ด้านหลังเป็นโช้คคู่นะ ส่วนเรื่องของโช้คเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาแยกกันหน่อยนะครับ เพราะว่าโช้คหลังของรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาให้มาเป็นโช้คคู่ sub tank นะครับจาก วาย เอส เอส และนอกจากโช้คแล้วนะครับ ในรุ่นสปอร์ตเองเขามีระบบ ที ซี เอส หรือว่า Traction Control System มาให้ด้วยนะครับ โดยเผื่อใครที่ไม่ทราบนะครับ สำหรับ ที ซี เอส คือระบบป้องกันการล้อลื่นไถลนะ จะเรียกว่าการล้อหลังหมุนเร็วกว่าล้อหน้าก็ได้ละมั้ง ในเรื่องสีสันตัวรถนะครับ ก็มีมาให้เลือกถึง หก เฉดสีเลยทีเดียว แต่ว่าสำหรับรุ่น standard นะครับ มีเพียงแค่ สอง เฉดสีเท่านั้นนะครับ จะมีสี Racing Grey แล้วก็ Super Black นะครับ แปลเป็นไทยก็คือสีเทาแล้วก็สีดำนั่นเอง ส่วนรุ่นสปอร์ตจะมี สี่ สีสันให้เลือกซื้อนะครับ นั่นก็คือสีขาว Urban White สีแดง Energetic Red สีเขียว Olive Green และสีดำ Super Black ตรงนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเลยครับ ว่าจะชอบสีสันแบบไหนมากกว่ากัน รวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆด้วยนะครับ ที่มีเพิ่มมาให้ในรุ่นสปอร์ต ซึ่งตรงนี้เนี่ยบวกเงินเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้เรื่องของ traction control เข้ามารวมไปถึงเรื่องของโช้คหลังที่เป็นโช้คคู่แบบ sub tank จาก วาย เอส เอส คือถ้าคุณมาซื้อโช้คเปลี่ยนตอนหลังเนี่ยเผลอๆราคาโช้คเนี่ยอาจจะพอๆกันกับเงินที่เพิ่มด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าอาจจะแพงกว่าด้วย ตรงนี้เพื่อนๆที่คิดจะซื้อก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็คงต้องบอกว่าความคุ้มค่าเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าชอบยังไงก็คุ้มอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับ gpx dz3 คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าต่อให้คุณไม่ได้ชอบเนี่ยมันก็ยังคุ้มอยู่ดีครับ ไม่มีที่ไหนแล้วครับ สามร้อยซีซี ที่ราคาต่ำแสนเนาะ แถมด้วยฟังก์ชันต่างๆที่ยัดมาให้แบบ เรียกได้ว่ายัดมาได้ยังไงวะอย่างเงี้ย เออ อันนี้แอบแปลกใจจริงๆนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยผมทายราคาไว้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีแสนสองแน่ๆ คืออันนี้ทายกับตัวเองนะ บอกไว้ก่อน ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันว้าวกับการที่เปิดราคาแบบนี้มากๆนะครับ ซึ่งกระแสจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่ายังไงก็น่าจะไปได้ดีอยู่แล้วนะ ด้วยราคาที่เปิดมา แล้วก็ด้วยรูปทรงตัวรถที่ถือว่าสวยเลยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยกับราคานี้ผมว่าให้มาได้ดีมากนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะ มีหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้ตัวเล็กไปนะ ขนาดตัวรถมันไม่ใหญ่เท่ากับบิ๊กสกูตเตอร์ในคลาส สามร้อยซีซี หรือ สามร้อยห้าสิบซีซี อันนี้ก็ต้องบอกกันไว้เลยว่าสำหรับ dz3 คันนี้นะครับ การวางตลาดของมันเนี่ยไม่ได้มาชนกับพวกบิ๊กสกูตเตอร์ต่างๆนะครับ แต่ว่ามาชนกับพวกสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี หนึ่งร้อยหกสิบซีซี ใน rate ราคาที่ใกล้เคียงกันนั่นเอง สังเกตในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ มันใกล้เคียงกันมากนะ บางอย่างเนี่ย dz3 เหนือกว่าด้วย รวมไปถึงเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ที่เรียกได้ว่าขิงมาแบบทั้งสวนน่ะ เออ เอาเป็นว่าเครื่องยนต์ก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ในราคาที่ใกล้เคียงกัน หรือจะเรียกว่า dz3 วางราคามาได้ดีกว่าด้วยซ้ำ ตรงนี้เนี่ยแหละครับ ที่ทาง gpx อาจจะคาดหวังกันเอาไว้นะ คือพูดง่ายๆว่าเขาจะมาเซ็ตหยอกพวกสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ที่มีราคาแสน up นั่นแหละ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมารอดูกระแสนะครับ แต่สำหรับตัวผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นรถที่ขายดีรุ่นหนึ่งละกันนะ เพราะว่าคอนเซปต์ประมาณนี้เนี่ยยังไงก็เป็นคอนเซปต์ที่ตรงกับโจทย์ของรถมอเตอร์ไซค์ที่ขายดีในบ้านเราแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับและแน่นอนครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและถ้าหากใครมีเวลาว่างนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพจ Facebook ของ Outdoor Ch ด้วยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ